คิก
โอ้
เอาครับแม่สายยานมาเวลาเดินครับจ่าจุนครับแม่ขยับออกมาที่ด้านฝั่งขวาไอ้หนอนบอลซ้ายใส่ขวาแล้วก็ใหม่ครับเอาก็ตอนนี้ครับแม่ตีบอลมาขยับออกมาที่ยอดยิงยอดยิงครับที่ไม่ใช่ยอดชายตีบอลมาเฮ้อแล้วก็ฟังทัดฟอร์ดครับถูกสกัดออกมาได้แล้วก็ใส่ขวา go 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 เรียบเรียบกับศิวชัยโกอิตะเอาละวะเอาละเวยครับแม่กลับมาดูครับลูกฟรีคิกจังหวะนี้แล้วใส่ขวา แล้วก็เรียบเรียบ จังหวะนี้จะได้หรือไม่ได้ยังไม่ผ่านกระจ่าจุนจ่าจุนลูกไฟแล้วก็ลูกนี้พุทธศิลป์เป่า
ว้าว
เป่าฟ้าได้อะ
เอาละครับไม่ให้สัญญาณมาแล้วครับย่องๆมาตรงนี้กับไวไงครับสำหรับจังหวะของน้องซับใส่ขวา
เฮ้
เฮ้ย
เฮ้
เฮ้ย
เฮ้เฮ้
ยังอยู่
ของนี่ครับสหายเดวดายมาแล้วแล้วก็แล้วก็
ยังไม่ผ่านกับบอลสองครับเก็บไม่ได้แล้วสหายได้มาได้หลุดมาแล้วมาแล้วนิดหน่อย แล้ว
แล้วก็ นี่ครับแม่สองนาทีครับหาก็ตอนนี้ครับ
เอาละครับใส่ขวาเฮ้ย
แล้วก็
ก็สำเร็จในวันนี้ก็มองหาเพื่อนอยู่รวมเลยสันครับขยับมาไปที่หน้าของจอนยิงนิดหน่อยนิด
go go
กู
go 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 อาจารย์อาจารย์ตะขาบตะขาบ
จาน ตะคิ
ตะขาบเออ อัตตะขาบอาจารย์
อ๋อ
โอ้ โอ้โหมา นี่ครับเป็นไงล่ะเฮีย
อ๋อ ยังถูกโมสกัดไม่ได้ครับตรงนี้ครับแม่ขยับมากันใหม่ทางด้านของน้องซับเอ้าบอลไปเข้าทางโอลานใส่ซ้าย
แล้วก็
ลอย
เลือก
ลิ
เลือก
เรือ
เลือก
เรือ
ตาครับแม่มองซ้ายมองขวาครับนี่ครับยกยาวๆออกมาจังหวะนี้แล้วก็ขยับออกมาแล้วก็ เลือก เลือก โอ้โหและเป็นด้านของโอลานครับซัดได้ทางซ้ายจังหวะนี้ครับได้หรือไม่ได้ครับเอาก็ตอนนี้ครับแม่กลับมาดูครับสถานของภูวดลภูวดลมองซ้ายภูวดลมองขวาขยับออกมาแล้วใส่ขวา go go
เฮ้ย
go go
เรียบ
ลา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 ภู หัวก่อนขยับออกมาเอาก็ตอนนี้ก็ไปกันใหม่กิรณะปลุกเสกยกมาที่หน้าของโอลาใส่ขวาโก้
ลุดออก
หลุดออก
สำหรับตะของนี่กับน้องซับตะของสุธีสุธีเป็นไงสุธีไปเสียบอลซะแล้วสุธีโดนพี่ขยับซับใส่ซ้ายแล้ว
แล้วก็
ลุด
วันนี้ครับสำหรับธนาของนี่ครับน้องซับยังบิดบอลมาเอาก็ตอนนี้ครับไปกันใหม่ครับบิดบอลมานี่ครับนพดลแทงออกมาจังหวะนี้เดี๋ยวใส่ซ้ายเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
นี่ครับไปกันต่อครับเริ่มเกมขึ้นมากันใหม่ยกออกมาจังหวะนี้ยังไม่ผ่านเอาก็ตอนนี้ครับมามาที่จาแล้วก็จาจุนจาจุนจาจุนว่าไงอย่างวันนี้พาด้วยใส่ซ้ายเฮ้ย
เฮ้ย
ไป
โอ้
หมด
เว
ลา
ลา
โอ้โหหมดเวลาแข่งขันครับเป็นทางด้านของ SAHAI NEVER DIE ครับ เป็นฝ่ายเอาชนะไปด้วยสกอร์ห้าประตูต่อหนึ่งครับและเป็นตัวแทน เข้าร่วมการแข่งขันครับในรอบประเทศฮะ
โอ้ต้องบอกว่าครับโชว์ฟอร์มดุฟอร์มเดือดครับสำหรับทางด้านของ SAHAI NEVER DIE ครับส่งให้พวกเขาครับเป็นแชมป์ในสนามที่หกครับ ซี เอ็ม แทดฟอร์ดจังหวัดเชียงใหม่ครับ
นี่ครับยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจกับผู้แพ้ครับและที่สำคัญแล้วครับขอเสียงปรบมือกับนักกีฬา
สองสอง
สอง
ถ่ายรูปก่อนนะนี่ขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะครับ สาระคาราบาว คาราบาวครับ เดี๋ยวผมนับหนึ่งสองสามได้เองนะครับหนึ่งสองสาม ถือแรงยังดีอยู่ใช้ได้